สวัสดีค่ะ ท่านผู้สนใจเกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยทั้งหลาย วันนี้ดิฉันจะพูดถึงเรื่องความเป็นมาของศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ว่าทำไมเราถึงได้นำศาสตร์ฮวงจุ้ยมาใช้แล้วก็เชื่อถือกันมากในประเทศไทย ก็เพราะว่าสืบเนื่องมาจากชาวจีนเมื่อหลายพันปีมาแล้ว มีความเชื่อถือในศาสตร์ฮวงจุ้ยว่าการเลือกอยู่หรือเลือกอาศัยในถิ่นที่อยู่ที่ดีที่เหมาะที่ควร หรือที่ถูกฮวงจุ้ยจะทำให้เขาเจริญก้าวหน้าขึ้นได้ นับเนื่องมาตั้งแต่พระมหากษัตริย์ ข้าราชบริพารเรื่อยลงมาจนกระทั่งถึงร้านค้าแล้วก็ประชาชน เพื่อจะจัดวางสิ่งต่างๆให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โต๊ะ เก้าอี้ หรือแม้กระทั่งเตียงนอนนะคะ ในเรื่องเหล่านี้จริงๆแล้วคนไทยก็มีการจัดวางเหมือนกัน แต่เป็นคนละลักษณะกัน และเราก็ไม่ได้เรียกตรงนั้นว่าฮวงจุ้ยนะคะ แต่ว่าทำให้ที่ฮวงจุ้ยเข้ามาบูมมากในประเทศไทย ก็เพราะว่าเนื่องจากบ้านเรามีความเจริญด้านอสังหาริมทรัพย์มากกว่าปกติในยุคหนึ่งที่ผ่านมานะคะคำว่าฮวงจุ้ยที่เราได้ยินได้ฟังกันในปัจจุบันนั้นมีความหมายของคำว่าฮวงว่าลมคำว่าลมในที่นี้หมายถึงลมที่อยู่ในบรรยากาศที่บริสุทธิ์ ลมที่ดีจะต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา และให้เกิดความรู้สึกว่าที่สถานที่นั้นเกิดโปร่งโล่งแล้วก็ไม่อับทึบเมื่อเราเข้าไปในสถานที่ใดก็ตาม ถ้าหากว่ารู้สึกว่าในสถานที่นั้นอับทึบแล้วก็มืดมัว เท่ากับว่าตรงนั้นมีพลังที่ร้ายแอบแฝงอยู่ ไม่ว่าเราจะเข้าไปทำกิจการใดก็จะไม่เจริญก้าวหน้าเท่าที่ควร สมมุติว่าท่านไปดูตึกสักตึกหนึ่ง เมื่อเปิดประตูเข้าไป จะเกิดความรู้สึกว่ามันอับทึบและมันมืดมัว ขอให้ท่านเชื่อไว้ก่อนเลยว่าตรงนั้นสถานที่นั้นโอกาสที่จะทำความเจริญ หรือนำโชคลาภเงินทองมาสู่ท่านนั้นค่อนข้างจะยากแล้ว แต่ถ้าท่านเข้าไปในสถานที่ใดก็ตาม รู้สึกว่าอากาศเย็นสบาย โปร่ง โล่ง และก็รู้สึกว่าไม่อับทึบมืดมัว เหมือนสถานที่ที่ดิฉันกล่าวมาแล้ว ตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะทำความเจริญก้าวหน้าให้ได้อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของฮวงจุ้ยเท่านั้น ในส่วนคำว่าน้ำ ก็คือ เงิน คนจีนเชื่อถือว่าน้ำนั้นเป็น สัญลักษณ์ของเงิน หรือตัวแทนของเงิน ตัวแทนของความสดชื่น มีชีวิตชีวา ความกระปรี้กระเป๋า ซึ่งเราจะเห็นว่าบนพื้นที่ของโลกเรานั้นมีน้ำมากกว่าพื้นแผ่นดิน ภาพลักษณ์ของฮวงจุ้ยในปัจจุบันที่เรานำมาใช้นั้น คือการดึงพลังที่ดีของทั้งลมและก็น้ำ มาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด เช่น การเลือกชัยภูมิ หรือการแสวงหาพื้นที่ที่ดีที่จะอยู่อาศัย ส่วนในแง่ที่ ยาของทาง อี้จิงนั้นจะใช้สัญลักษณ์ของความสมดุลเป็นหลัก ซึ่งเราจะเห็นอยู่เสมอในรูปของปลาขาวและปลาดำ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ สัญลักษณ์ของปลาขาวและปลาดำนี้ จะแทนความสมดุล เพราะใน คัมภีร์อี้จิงนั้นจะกล่าวไว้ว่าถ้าหากว่ามีสิ่งสองสิ่งชีวิตถึงจะกำเนิดขึ้นมาได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ เราก็จะรู้ว่าคนเรานั้น ก็คือการจะอยู่ร่วมกันก็คือจะต้องมีความสมดุลซึ่งกันและกัน เช่นการใช้ชีวิตคู่เราก็จะต้องมี ผู้หญิงและผู้ชายที่มาร่วมกันสร้างครอบครัวและก็อยู่กันอย่าง สมัครสมานสามัคคีจึงจะอยู่กันได้ สัญลักษณ์ของปลาขาวปลาดำนี้ โดยทั่วไปจะแทน หญิงและก็ชายนะคะ ในความมืดหรือสีดำนี้เราจะแทน ผู้หญิง ส่วนในความขาวหรือความสว่างนี้จะแทนผู้ชายนะคะ ซึ่งบางครั้งเราจะได้ยินอยู่เสมอว่าเขาเรียกว่าหยินแล้วก็หยางนะคะ อีกสัญลักษณ์หนึ่งซึ่งเรามักจะเห็นเสมอๆก็คือ สัญลักษณ์ที่ มีขีดรอบๆปลาขาวและปลาดำนะคะ และในบางครั้งเราอาจจะ เห็นมีรูปเสือคาบดาบอยู่ข้างบนด้วยนะคะ ส่วนใหญ่สัญลักษณ์ที่เราจะเห็นเป็น แปดทิศนี้นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ แทนบุคคลต่างๆ ซึ่งอยู่ในบ้านนะคะ ก็คือหมายถึงความกลมเกลียว ของบุคคลซึ่งอยู่ในบ้านทั้งหมดนี้นะคะ ทิศต่างๆนี้ก็มีความหมายต่างกันไป